ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีการนำครัวลาวจำนวนมากจากเมืองเวียงจันทร์มาก่อกำแพงพระนครจึงเกิดมีหมู่บ้านชาวลาวขึ้นในพระนคร และทำงานช่างที่ชำนิชำนาญหลายสาขา อาทิ ที่บ้านบุ อำเภอบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร แหล่งทำขันลงหิน ซึ่งแต่เดิมทำกันนับร้อยครอบครัว แต่ปัจจุบันมีเพียงครอบครัวแสงสัจจา ครอบครัวเดียวเท่านั้นที่ยังคงทำอยู่ บ้านช่างทอง หรือที่รู้จักกันว่า ย่านถนนตีทอง ซึ่งเป็นย่านที่ตีทองคำเปลว สำหรับนำไปปิดทองพระพุทธรูป และงานวิจิตรศิลป์อื่นๆ เช่น งานลายรดน้ำเป็นต้น กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย